กาวินกลับมาแล้วจ้ะพ่อ กาวินคิดถึงพ่อมากๆเลยนะ
เจ้าจริงๆด้วย
ไม่คิดเองพี่
พระโอรสอินคานั่งมองหน้า กาวิน ถึงความสาว สูญสิ้น ยังรักกาวินเสมอ
จะประมาพ่อ
จะหมื่นวัน พันปี ความรักพี่ ไม่คลาย ตอนนี้มันยังไม่สาย เห็นที่พี่จะไม่คอยเกอ ผ่านไปหลายปี ใจพี่ไม่ถอย เพราะพี่ นั้นยังคอยรักเธอ
รักไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ
ยังสวยเหมือนเดิมเลย
โอกาเอ่ย กาวิน
พ่อจ๋า
ลูกกลับคืนยินทปัก พ่อต้องอยู่กับองค์กษัตริย์ เหมือนกรรมสัตว์ มาเยอะ พอติดคุก ทุกใจ เมื่อเจ้าไป มีผัว
ลูกกลับมาแล้วจ้ะ
เจ้ากลับเขต กลับลว จงพาตัว มาเสนอ เจ้าทำให้พ่อ ต้องย่อยยับ พอดีใจ ที่กลับ มาเจอ
คุยอะไรกัน
ลูกขออภัยท่านพ่อ
ท่านพ่อ
ที่ลูกเหมือนทรพี ไปอยู่
ลูกใคร
ร่วมกับสามี เขาก็ ไม่ดีเสมอ จะกำดาบ บุกทยาน
เฮ้ย มานั่นถีบไปนู่นเลย
เพราะมือ ไม่คัน ขยา
ลงมาทำไม
กาวิน
เพคะ
เมื่อคู่จะบอกว่าจะตัดหัวไอ้เริงชัย เจ้าจะตัดหัวไอ้เริงชัยได้ไง ก็ในเมื่อไอ้เริงชัย มันเป็นสามีของเจ้า
เมื่อก่อนไม่ใช่ แต่ว่าตอนนี้ มันกลับไม่ใช่แล้วเพคะพระองค์ท่าน เพราะว่าไอ้เริงชัย มันคิดจะฆ่าไพวันลูกชายของหม่อมฉันเพคะ
เรื่องชัยเป็นพ่อ
ไพวันลูกชายเจ้า
เพคะพระองค์ท่าน
อ๋อ ข้าไม่รู้หรอกนะ ว่าเจ้าจะตัดหัวไอ้เริงชัยได้จริงๆอย่างที่เจ้าพูดหรือเปล่า แต่ว่าข้าจะให้โอกาสเจ้า
ขอพระทัยเพคะ
จำเอาไว้ให้ดีนะ ตัดหัวไอ้เริงชัยได้
เรื่องชัยเป็นพ่อกู
กลับมาสตรีหมายเลขหนึ่งเราจะมอบให้กับเจ้า แต่ถ้าตัดหัวไอ้เริงชัยไม่ได้ หรือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิม หัวไอ้ลาตองนะขอนะ
อย่าทรงเป็นห่วงเพคะ
กาวิน
จ้าพ่อ
เจ้าแน่ใจแล้วลูก ว่าเจ้าจะทำได้
ลูกแน่ใจแล้วจ้ะ
ถ้าเจ้าตัดใจได้ ไปตามพ่อมา
แม่
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ
ตา นี่ตาละตองเป็นตาของเรา
ไอ้นี่
เลิงชัยเป็นพ่อของเราด้วย
เออ
ไปช้าทำไมอ่ะ
มึงไปเลยเดี๋ยวเขาก็มา
ไปห้ามแม่ก่อน
เดี๋ยวเขาก็มาอีกกูนั่งรอเลย
แม่ แม่จะฆ่าพ่อไม่ได้นะตา แม่กลับมาก่อน
แม่
เอา เฮ้ย เอา เฮ้ย
เออ
มาแล้ว
ออกทั้งคืนเลยนะ
เออ มึงก็รู้เหมือนกันดิวะ
มาสู้เองหรือเปล่าท่านพ่อตา
พอแล้วกูเหนื่อยแล้ว
แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
นี่
พาใครมาเดือดร้อนอีกล่ะ
คราวที่แล้วโทษทีไม่ทันตั้งตัวเว้ย แต่ครั้งนี้กูรับรองได้เลยถ้ามึงได้เห็นหน้าแม่ทัพกูสิบนิ้วมึงต้องมาสยบที่แทบเท้ากู
ใครกันล่ะพ่อตา
อยากรู้ใช่ไหม
เห็นมากี่ทีก็พูดแบบนี้ทุกรอบ
อีหนู พร้อมหรือยังลูก
พร้อมแล้วจ้ะพ่อ
มา นี่ไง แม่ทัพของกูแหกตาดูครับ
เออ
กาวิน
เอาละครับ เอาไงล่ะทีนี้เจอเมียแล้วเฮ้ย
โอ้กับเมียไม่ได้เจอกันนะเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อีหนูหลบสิลูกเฮ้ย
หมุนกาวินเอ
ไอ้ลัง
อ
โอ้โหเอาแป๊ดเลย
คิดถึงเหลือเกิน
เจอเมียป้อเป็นไก่เลยนี่
พ่อ หลบแทบไม่ทันเลยพ่อ
อ่าหนูรางวัลหน้าเวทีเลยครับ
หญิงเมืองอินทปัต ขอบคุณนะคะ นี่ อะไรเนี่ยฮะ แม่ มันจับได้ยังไง นี่
อะไร เอาแม็กมาเย็บติดกันไปเลยแม่
ฉวยไก่จังเลย
กาวิน เร็ว ไปกับเขา
ต้องมายุ่งเลยนะ
โอ้ดูแล้ว
นี่
ทำไมล่ะ
จะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไปรับก่อนเลย
ก็ไปรับด้วยกันสิที่รัก เอ้า
ตีปากแตกเลย ที่รักอะไรฮะเลิกกันไปนานแล้ว ขอบคุณแม่ชยานิดนะคะ
เขาหยอกกันทะเลาะกันได้รางวัล
อืม
เรามาหยอกกันสักยกไหมนะ
ขอบคุณนะ
หยอกกันเบาๆนะ คู่นู้นนะเขาดูน่ารัก
ขอบคุณครับ
จะคู่เราอ่ะ
หน้าถีบจริงๆ
หญิงเมืองอินทปัต มีคำสัตย์วาจา
กาวิน
เมื่อผัวมาผิด สัญญา วันนี้จะฆ่า ผัวเสีย
โอ้เมียจ๋า กาวินผัว ได้ยินคำด่า เพราะพี่เคยผิดสัญญา
พูดเลย
ให้เมียด่า ว่าเสีย ถึงน้องด่าพี่ก็จะฟัง เพราะพี่ นั้นยัง รักเมีย กาวิน
เชื่อได้ไงเนี่ย
เจ้ารู้หรือเปล่า
มันเป็นคำสัญญา
ว่าลูกตุ้มมงนะ เอาแต่บ่นหา เรียกแต่ชื่อของกาวิน กาวิน
ตุโม
ทุกวันนี้พี่คิดถึงกาวินที่สุด ลูกตุ้มมงก็คิดถึงกาวินเหมือนกัน
เสร็จแล้วไม่ต้องสู้แล้ว
ถ้ากาวินรักพี่
เขิมแล้ว
ถ้ากาวินคิดถึงลูก กลับไปกับพี่เถอะนะกาวิน
กาวินเขิมแล้ว
กลับไปอยู่กับพี่
กาวิน
จบแล้วแม่ทัพท่าน
กาวินเฮ้ยอีหนู นี่
พ่อ
พ่อดูติดใจเองแล้วเนี่ยไม่พออยู่คนเดียวกับตัวเลย
จะได้ผล
จ๋า
เอ็งฟังพ่อดีนะเอ็งมีโอกาสฟันมันได้เอ็งฟันมันก่อนเลย
จ้า
ถ้าเอ็งฟันมันได้แล้วมันตายแต่อย่าปล่อยมันฟันเอ็งได้นะลูก
ทำไมเหรอจ๊ะพ่อ
ผมก็ท้องให้ถามได้
แต่ พ่อ
แต่ถ้าเกิดว่าข้าฟันแกได้แกขี้แตกแน่
ไอ้ทุเรศ
เข้ามา
ระวังตัวนะท่านแม่ทัพ ยังไงยังไง
กลับไปพี่งั้นเหรอ
นี่
แม่ทัพเรามาทำศึกทำสงคราม
กาวิน พี่ไม่อยากทำร้ายเจ้านะ
เข้ามา
เอาอีกลูก
ตายแล้วแม่ทัพเสียเชิงหมดแล้วเฮ้ย
กาวิน
เอ้า
กลับไปหาลูกกลับไปอยู่กับพี่เถอะนะ
กลับไปหาลูก
พี่นะ
โอ้โห หมดลูกแม่ทัพเลย
แหม ถูกใจพ่อเหลือเกิน
สู้เขาหน่อยแม่ทัพ
กาวิน พี่จะเอาจริงแล้วนะ จะจะหาว่าพี่ใจร้ายไม่ได้นะกาวิน
แน่จริงก็เข้ามาเลย
อย่าอยู่เลย กาวิน
เออจบเลยเขาวางเสน่ห์จบแล้วแม่ทัพ
กาวิน
เฮ้ย
จะกลัวไหมพ่อ
คนตายมึงไอ้
อ๋อ เฮ้ย